สวัสดีครับพี่น้อง ป๊าด เฮ็ดหยังน้อล่ะ
เออไป
ตำเครื่องตั่วหนิ
อืม
อืม ไป ไปซื้อน้ำยาข้าวปุ้นบ่ครับ
อืม
นี่ เฮ็ดไปไว้ไสน้อบัดนี้ เฮ็ดไปไสน้อ
เอาน้องน้ำยากันเลยว่าวางได้กี่
อ๋อ โอ้ แม่ ตะละ โอ้
นี่หยังอะ
เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้น
นี่ยาครับ
โอ้ย พี่น้อง พี่เคียง
นี่ดิตามแก้วผู้หนึ่งหนึ่งปลาผู้หนึ่งตำแก้ว
น้ำยาข้าวปุ้น เฮ็ดไปไสน้อคุณแม่มาเฮ็ดหลายแท้
ปลาเนี่ย อืม
เฮ็ดไปไสน้อนี่
อันนี้คือตำแก้ว
โอ้โอ้ คือป่าเถอะ
นี่เอาคุยกันไปก่อนผู้ชาย
คุณยายกินข้าวพี่น้อง
ไปใส่หลานหน่อยไปใส่หล่ะมาเรียนน้องน้องลูกหลานหลานนี่คือกัน
ไม่ใส่ล่ะ เดี๋ยวกำลังตำน้ำยา
แม่ก็บ้านเขาชอบ
ให้กินโม่ไปนั่น
<laughs> โอ้ย พี่น้อง
บ่ได้นอนได้มั้ย
โอ้ย บ่ทันสุก
วันศุกร์ที่ตำปลาแดกที่ตำแก้วปลาแดกกินเป็นบ่เนาะบ่ได้เนาะหมอลำเนาะ
เนี่ย
อืมกินเป็นบ่
อิหยังแม่
แก้วปลาแดกนี่
แจ่วปลาแดกเป็นครับเป็น
โอ้ยตื่นได้นอนได้นอนบ่วันเถอะ
ผมบ่
ตื่นกี่โมง
นี่เด้ครับตื่นมาแล้วนี่ บ่ายสาม
ไปสามนาที
ครับ ป๊าด เฮ็ดของหลายหลายบ่ เอาไปไสน้อแม่นี่
เอาไปให้หมอลำยังวะเจ้าของเป็นหมอลำเลยเด้
<laughs> อุ๊ย ก็ว่าคัก <laughs>
เอาไปยามหมอลำเดี๋ยวเอาไปให้ลูกหมอลำ
ฮ้ายบ่อยู่นี่สิไปเบิ่งหมอลำติเดี๋ยวนี้
ไปเบิ่งหมอลำนี่ละนี่
ป๊าด พี่น้อง คุณแม่สิไปเบิ่งหมอลำเด้อมื้อนี้
เบิ่งหมอลำ
เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นประมาณสิบหม้อ
ห้าสิบกิโล
ห้าสิบโล
ไอ้นก
ป๊าด
ห้าสิบโล
ห้าสิบโลบ่แม่
เขาลูกหลายเนาะ
อืม พู้นแหล้ว
ลูกหลาย
ลูกหมอลำหลาย
ลูกหมอลำหลาย
โอ้ ลูกหมอลำหลายแม่ก็เลยสิไป อั่น ยามลูกหมอลำเด้อบาดนี้มื้อนี้
เนี่ยแม่นไปยามลูกหมอลำแล้วก็เฮ็ดอิหยังก็ต้องเฮ็ดหลายๆเด้เพราะว่าลูกหลาย
อือ อืม อืม ขนมปุ้นห้าสิบโลพี่น้อง
ห้าสิบโล เพิ่นบ่ทันมาส่งอยู่
เพิ่นสิไปเบิ่งหมอลำสาวน้อย
มันบ่คือนั่นก็สิไปส่องเบิ่งเอาเอง
มื้อแลง สิเบิ่งหมอลำสาวน้อยมื้อแลงเด้อมื้อนี้
<laughs>
<coughs> โอ๊ย มื้อนี้ อั่น รับเชิญเดือนเพ็ญ อำนวยพรตั่วล่ะพี่น้อง
นั่นแล้ว
เออ
ซื้อบัตรไปซื้อบัตรไป
ซื้อบัตรไปกลุ่มปิดนั่นน่ะ
กลุ่มปิดอ่ะ
สามสามสามว่าซั้น สามมื้อสามคืน คืนนี้พ้อกับคุณแม่น้อยเดือนเพ็ญ อำนวยพร
คอยฉันคอยรู้ไหมฉันคอย
ว้าย นี่
นี่เป็นเบิ่งหมอลำตัวมื้อนี้ สิพยายามลูกๆหมอลำตัว
แม่นสิไปเบิ่งอิบ่บุ รึแม่นสิไปลำเองรึจั่งใดบุ
โอ้ยเฮาบ่แม่นหมอลำแล้วเฮาสิได้ลำเองอยู่ติเดี๋ยวนี้
<chuckles> แน่ แม่นอยู่บ่
จักแล้ว
บ่แม่นสิมีหยังเซอร์ไพรส์อยู่บ่คุณแม่
อ๋อสิมีหยังสะใภ้
แน่ อาจสิมีแนวเซอร์ไพรส์เด้อพี่น้องเด้อ ไปท่าอยู่ในกลุ่มปิดเด้อ
จ้า
อีหลี
อาจจะอยู่เด้เนาะ
เออ
มันสิอดได้บ่วะฮะ
มันสิอดได้บ่แหล้ว ห่าได้รื้อสาดเข้ามาหลังร้านรึสิว่าจั่งใด <laughs> รื้อสาดเข้ามาหลังร้านไว้
อืมเนาะ
ขึ้นแม่มันโลดแหล้ว <laughs>
อดบ่ได้แล้วว่าติให้กูลำนำแม่สูว่าติ
เฮ้ย อีหลีนี่แหล้ว เขายังมาท่าฟังปีใหม่ไกลแฟนอยู่
แม่นบ่ป๊าดจะมาเว้าเป็นตาดีใจแท้
บ่แม่นแต่ทางหน้าครับ ทางหลัง <laughs> บ่แม่นแต่คนเบิ่งทางหน้าครับ บ่แม่นแต่คนเบิ่งในไลฟ์สดครับ อั่น ทางหลังนี่แหละครับท่าฟัง <chuckles> ล่มวอยวอยอยู่
ติ อืม
มื้อใดก็ได้ก็ล่มวอยวอยอยู่นำก้นอยู่ <chuckles>
<laughs>
พี่น้องว่า อั่น คิดฮอดเสียงคุณแม่หลายว่าซั้น โอ๊ย ก็สิบ่ล่มวอยวอยจักท่อนแหน่บ่แม่
ลมว่อยๆติบ่แม่นสิได้ลมว่อยๆอยู่ติ
ลมวอยวอย อุ๊ย ลมวอยวอยอีกล่ะเนาะ
อืมไว้มื้อแลงเด้อเปียง
นั่น
เอาไว้คลิปต่อไปเด้อเปียงเอาไว้คลิปต่อไป
คลิปต่อ
เอ้ย
<chuckles>
ให้ติดตาม
โอ้
ติดตามคลิปต่อไปแหมมันสิเป็นตาลมว่อยๆบ่
คลิปต่อไปเป็นตาลมวอยวอยอยู่บ่พี่น้อง
อืมมันต้องเบิ่งเด้
อ๋อ
เออเป็นมีผู้ตามเบิ่งบ่นี่
ก็
มีผู้อยากลุ้นบ
มีผู้อ่ยากลุ้นบ่พี่น้อง เจ็ดหมื่นห้า เจ็ดหมื่นหกนี่สิลุ้นนำบ่นี่
เนาะมันเพิ่นอยากฟังบ่ให้เพิ่นคอมเมนต์มาเบิ่งหั่นน่ะ
<chuckles>
เออ
ป๊าด คุณแม่
<laughs>
<laughs> คุณแม่ก็ช่วยลูกช่วยหลานให้ <chuckles>
อ้าวเนาะมาเพิ่นสิบ่ซอยกัน
นี่พี่น้องคอมเมนต์เบิ่ง
ยัง
คันพี่น้องอยากฟังลมวอยวอย พี่น้องคอมเมนต์มาเบิ่ง
คอมเมนต์มาเบิ่งนะ
นะครับ แล้วก็มาลุ้นกันว่ามื้อแลงนี่
จ้า
สิได้ฟังลมวอยวอยเทิงเวทีบ่
คันคอมเมนต์มาหลายๆสิใจอ่อนอยู่เด้อ๋อ
<laughs>
คนเฮาเนาะ
ป๊าด
มันเคยแม่
โอ๊ย ขอบคุณที่พักจากแม่รุ่งนะครับวันนี้
ด้วยความเต็มใจที่สุดเลย
โอ๊ย นอนแซ่บหลายพี่น้อง จักไปยามใด <laughs> ปลงหัวได้ โอ้ พี่น้อง
แล้วบ้านก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้องมักก็สิใช้ชีวิตแบบนี้ล่ะบ่หรูหราค่ะเป็นธรรมดามีข้าวกับแจ่วกับป่นไปอยู่กับแม่ก็มีส่ำนี้ล่ะเป็นห่วงตามที่เห็นนี่ล่ะ
ครับ ชีวิตหมอลำคุณแม่
เป็นแม่นลงมาก็บ่ได้ว่าสิไปไสดอกแต่ว่าก็รับอยู่งานจอบพุ่นน่ะเพราะว่าหยังเพราะว่าต้องเลี้ยงชีพไง
ครับ ครับ
แต่ว่าหมอลำใหญ่ไม่ไปหรอกค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ดูแลแม่จุดประสงค์ที่เราลงมาเพราะว่าเราอยากอยู่กับแม่ไม่มีแค่นั้นเออบ่ต้องมานำสงสัยดอกว่ามีบางมีคอมเมนต์หนึ่งอยู่ดอกว่าบ่แม่นว่าสิตัวเราไปขึ้นวงใหญ่คนจั่งรุ่งนภา
อืม คนบ่คือกันเด้อพี่น้อง
บ่คนจั่งรุ่งนภาเป็นคนที่แบบว่าไม่จำเป็นจะต้องพร้อมไหมพูดอะไรไหมเพราะว่าเราไม่ได้ทำไม่ได้มีเจตนาร้ายกับใครว่ายังไงเนาะ
อืม ครับ
มันก็บอกตรงๆก็ได้เพราะมันไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยสิ่งที่เขาบอก
แม่นครับ
อืมเขาก็เห็นแล้วว่ามันเหมาะสมแล้วล่ะศิลปินเพิ่นเขามีอยู่มันบ่ได้กระทบกระเทือนทั้งวงแฮงอืมแม่นบ่คนที่กระทบแม่นเฮาหลายกว่าเพราะว่าหยังวะไม่มีรายได้ล่ะครับพี่น้องเออเออที่ตัดสินใจลงเนี่ยเสมือนว่าลงมาเริ่มต้นใหม่เลยแบบเจ้าจุดปูดเท่ากับคือแม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับ ครับ
ต้องมาหาเงินหาทองหาลู่ทางแบบลงมาตัดสินใจแบบปุ๊บปั๊บบางทีก็บ่ธรรมดาแต่ว่าก็มีความสุขที่ได้ดูแลแม่นั่นล่ะเออเฒ่าแฮงย่างเลาะบ้านได้อยู่แต่เราบ่ย่างไปไสบ่ไหวแล้วซุมื้อนี้เราย่างไปมาห้องน้ำส่ำนั้นนึง
แม่นบ่ครับ อืม
เห็นบ่เราก็หลังนั่นกองลงกองลงมันปวดนั่นล่ะสาเหตุที่ว่าเป็นหยังยังค่อยอยากลง
ครับ
ถ้าบ่ดูแลเราตอนนี้สิไปดูตอนใด
<chuckles>
อืมยามมื้อคืนก็นอนผู้เดียวทั้งเป็นความดันเบาหวานเนาะเฒ่า
แม่นอยู่ครับ อืม มีโรคประจำตัวนำเดะพี่น้อง
เออ
ก่อนั่นนะ
เออ
ก่อมันนั่นนะ
นั่นแหล้วยามวินยามความดันขึ้นดันลงหวานขึ้นหวานลงเฮ็ดจั่งใดแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เออนอนกลางค่ำกลางคืนนอนผู้เดียวนี่จีนั่นล่ะคือสิ่งที่ห่วง
ป๊าด นี่ล่ะครับพี่น้อง คุณแม่เพิ่นก็นี่ล่ะ
เออ
ก็สิเจาะลึกเจาะหยังคักคักมันก็สิหลาย
ยังอยาก
หลายมันหลายโพดเนาะ
เออ มาโลด
หลายโพดอือ
ผู้ใดอยากเจาะย้านแต่ อ้าแขนต้อนรับเสมอแล้วเว้าเรื่องว่าพี่น้อง
เออ <chuckles> มาเด้อผู้ใดสิมายามคุณแม่ครับ
จ้าคันบ่รังเกียจ
อยู่ที่บ้าน หนองจานใต้
จ้าบ้าน
บ้าน โอ๊ย บ้านพะนะ
บ้านหนองจานใต้
<chuckles> บ้านหนองจานใต้ตำบลช่องแมว
ตำบลช่องแมว อำเภอลำทะเมนชัย
ครับ
นครราชสีมา
นี่คนโคราชบ้านเองนะพี่น้อง
จ้า
นะครับ
เลย
อืม แต่ว่าแถวนี้เพิ่นก็เว้าโคราชนะแม่เนาะ
บอกปนกันมีไทยโคราชแน่เพราะว่า
เว้าปนกันเพราะว่า แม่รุ่ง
บ้านแม่เป็นลาว
เป็นลาวครับ แต่ว่าแม่รุ่งฟ้าเมืองย่าโมเพิ่นสิเพิ่นเต้นอยู่ในวงเพิ่นก็ เพิ่นคนละทะเมนชัยคือกัน แต่ว่าเพิ่นเว้าโคราช
นั่นล่ะมันปนกัน
ครับ แต่ว่าห่างงานเพิ่นว่าห่างงานยี่สิบโลนี่ล่ะว่าซั้น แสดงว่าเพิ่นใกล้กว่า
อืม อืมแล้วอยู่บ้านใด
บ้านใดบุนี่แม่
เออ
ต้องไปสอบถามมื้อแลงเดะ
เออ
อืม
ไปสอนแล้วเบิ่ง
ครับ <laughs>
ตักปลาแดกใส่ได้ได้บ่
นี่พี่น้อง ได้กินแท้ๆมื้อนี้ข้าวปุ้นห้าสิบโลนะครับ
นึ่งปลานิล
น้ำยา
ผัก
น้ำยาปลานิลนะฮะ
ไม่ด้วย น้ำยาปลาทูค่ะใส่ตีน
ใส่ตีน
ใส่ตีนด้วย
อืม นี่ครับพี่น้องของแนวฝากแนวต้อนจากคุณแม่รุ่งนภาครับพี่น้องมื้อนี้นะครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงอิ่มอีกแล้ว
จ้ะ
อิ่มท้องอีกแล้ว ฝากท้องไว้กับแม่รุ่งวันนี้ <laughs>
อืม ด้วยความเต็มใจอีกนั่นแหละเพราะว่าตั้งใจมาตั้งนานแล้วค่ะ
เมื่อเช้าก็อิ่มไปแล้วหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งมื้อนะครับ ขอบคุณแม่รุ่งมากๆว่าเฮ็ด เฮ็ดแนวกินท่าลูกท่าหลานว่าซั้น คันบ่ได้ท่านี่กินก่อนแล้วเดะว่าซั้น โอ
อื้ ม
มาฮอดก็ว่าเก้าโมงกว่า <laughs>
อืม นี่แม่เป็นคนกินข้าวแบบว่าหิวต้องกินน่ะยามเช้าเพราะว่ายามแลงบ่ค่อยกินข้าว
ครับ
ยามเช้ามามันสิหิวแล้วก็มักสิไปเฮ็ดมันเฮ็ดงานบ้านแล้วก็ออกกำลังด้วยกันเดินเลาะสวนเก็บนั่นเก็บนี่
ครับ ครับ
เก็บผักเก็บนี่
อืม ครับ
ก็สิหิวข้าวบัดนี้
<coughs>
นะคะ
เดี๋ยวรอบหน้าเวลาหลายสิพาพี่น้องไปเบิ่งสวนคุณแม่นำ
อืมมาเลยค่ะมาเลยดอกบัวม่วงกำลังมันสิ
นะครับ รอบก่อน รอบก่อนมาน่ะก็ไปอยู่
ฉีดแคลเซียมอีกตอนนี้ปลูกผักแล้วเด้
แต่ว่า ไปตอนเพิ่นกำลังลงมันตอนนั้นเนาะแม่เนาะ
อืม ตอนนี้บักม่วงกำลังสิเป็นหน่วย
เพราะ ว่าสิมาสูบสระ สสงกรานต์ก็บ่ได้มา
ก็ก็บ่ทัน บ่ทันดอกสูบแล้วเพราะว่ามันแหนจอกมันแน่นหนาโพดแม่ก็เลยเอาไว้บ่ได้นะยามมันแพร่คัก
อืม ตอนนั้นว่าสิมาสูบสระสงกรานต์เลยเนาะแม่เนาะ
อืม
บ่ได้มา นะครับ
แม่นเอาแต่ปลาแดก
เพราะว่าน้องมีเพราะว่าน้อง
บ้านแหน
เอ่อ อีแดงน้อยมีปัญหาก่อน <laughs>
<laughs> เดี๋ยวมาแล้วบัดนี้มาเรื่อยๆแม่น้อยผักก็สิงามขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย
ตอนนี้ก็ไคแหน่แล้วครับ ไคแหน่แล้ว อืม ส่วน เทื่อหน้าเวลาว่างเวลาเบิ่งสวนคุณแม่กันครับพี่น้อง พืชผักสวนครัวกินได้
อืม
นะครับ
ปลูกไว้แทบทุกอย่างพอมีเวลาแม่ก็ไปปลูกเรื่อย
ครับ
ขุดน้ำเรื่อยปลูกไว้เรื่อยถ้ามีงานทั้ง อันนั้นเขาเจ้าจ้างไปจอบไปหยังแม่ก็ไป
ครับ รับงานนะครับ รับงานทั่วราชอาณาจักรบริเวณใกล้เคียงนะครับพี่น้องครับ
จ้ะ จ้า จ้า
จ้างได้เด้อครับแม่รุ่งนภา
ค่ะ
นะครับพี่น้องครับ
รับงานแต่ว่าบ่ทันได้รับบ่ทันได้บ่ว่าไปบ่ไปวงใหญ่
ครับแต่ว่าบ่ได้ไปวงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
ว่า บ่ไปแท้แน่นอนเพราะว่าบ่ได้อยู่กับยาย
รับงาน
แค่นั้นล่ะ
นะครับ อืม รับงานทั่วไปนะครับพี่น้องผู้ใดที่อยากฟังเสียงคุณแม่
นั่นล่ะ จ้า จ้า
คิดฮอดเสียงลำ
เออสนับสนุนแหน่
ลมวอยๆ ก็มาจ้างเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
อ่า
ขอบคุณคุณแม่มากเลยครับนะครับ วันนี้ <coughs> คลิปหน้าพี่น้องคอมเมนต์หลายจั่งสิได้ฟังเด้อลมวอยๆนะครับคอมเมนต์เข้ามาพี่น้องอยากฟังบ่อยากฟังคอมเมนต์เข้ามาครับ
แม่น เบิ่งคอมเมนต์ให้มันคันเพิ่นอยากฟังเฮา อืม
ขอบคุณที่พี่น้องเบิ่งจบคลิปปานนี้นะครับ พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปกับน้ำยาข้าวปุ้นนะครับ
แต่ใจ
ฝากตอนพี่น้องหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อแลงนี้ที่บ้านหัน
หันเตย
หันเตยนะครับอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมามื้อแลงพ้อกันกับศิลปินรับเชิญคุณแม่น้อยเดือนเพ็ญอำนวยพรผู้ใดบ่ทันเดี๋ยวเข้ากลุ่มไปถ่าเลยครับสามร้อยสามสิบสามบาทเนาะครับ บัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมโอนแล้วส่งสลิปเข้าเอ่อสำหรับเพื่อนแฟนเพจนะครับ เดี๋ยวแอดมินนะครับ ทุกๆชีวิตนะครับ จะรีบดึงท่านเข้ากลุ่มทันทีนะครับพี่น้อง เอาคลิปนี้เอาไว้ที่สก่อนครับพี่น้อง
มาค่ะแก้วมา
สวัสดีครับ